ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ มหากาพย์โรเมโอ ลาเวีย เด็ก 19 คนนี้ลิเวอร์พูลจะเอายังไง โรเมโอ ลาเวีย เกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2004 ที่เมืองบราเซล ประเทศเบลเยียม เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังในวัย 8 ขวบ เขาได้ไปเข้าร่วมทีมเยาวชนของอันเดอร์เลชท์ในปี 2012 เพียงวัย 8 ขวบ แต่ข้ามรุ่นไปเล่น U11 ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่กว่าคนอื่นในวัยเดียวกัน จนอายุ 14 กับเซนส์การเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยม โค้ชเยาวชน จับเขาไปเล่นทั้งเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับ เขาเป็นนักเตะที่น่าจับตามองมากๆ และเป็นแมนซิตี้ที่คว้าตัวมาร่วมทีมในปี 2020 ด้วยวัย 16 ปีในตอนนั้น เขาสถาปนาตัวเองเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอย่างโดดเด่น เป็นตัวหลักในทีมชุด U23 ของแมนซิตี้ พร้อมพาทีมเยาวชนของแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ได้ 3 ปีติดต่อกัน และเขาเคยนิยามตัวเองเอาไว้แบบนี้ครับ ผมชอบบูสเกตและมีเขาเป็นแบบอย่าง การเข้าปะทะที่ไม่หนักหน่วง แต่ใช้มันสมองอ่านเกม ออกบอลสั้นบอลยาวอย่างชาญฉลาด ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย อีกคนก็คือเฟร์นันดินโญ่ ผมชอบดูเขาเวลาที่ลงซ้อมด้วยกัน และเขาก็แนะนำผมในทุกๆด้าน นี่คือฮีโร่ของผมเลย เขาพัฒนาตัวเองและเอาเฟร์นันดินโญ่เป็นแบบอย่างมาเรื่อยๆ แต่ซิตี้กับเด็กที่ยังไม่มีประสบการณ์กับชุดใหญ่ มันขึ้นมายากเหลือเกินครับ จนซัมเมอร์ 2022 ลาเวียย้ายออกจากทีมเพื่อหาโอกาสในการลงสนาม และเป็นทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราว 14 ล้านปอนด์ครับ เขาเข้ามาเป็นตัวเลือกสำคัญในแดนกลางของเซาท์แฮมป์ตัน แม้จะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้ว 3 คน ราฟ ฮัสเซ่ฮุตเทิลคนที่ดึงลาเวียเข้ามากล่าวถึงเขาเอาไว้แบบนี้ครับ ลาเวียเป็นเด็กที่มีศักยภาพมากๆ แต่เขาต้องใช้เวลาให้เขาเติบโตอย่างธรรมชาติ อย่าไปกดดันและคาดหวังเขาจนเกินไป แต่สุดแล้วมันเป็นการปกป้องจากผู้จัดการทีมครับ กับเด็กวัย 19 ที่เพิ่งขึ้นมา และฤดูกาลล่าสุดเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของลาเวียจริงๆ กับผลงานสม่ำเสมอ ลงสนามให้เซาท์แฮมป์ตันไปแล้วทั้งหมด 34 นัด ทำไป 1 ประตู กับสถิติจ่ายบอลแม่นยำสำเร็จ 86.4% แท็กเกิล 2.1 ครั้งต่อเกม แย่งบอลกลับมา 7.54 ครั้งต่อเกม ตัดบอลได้ 1.33 ครั้งต่อเกม เอาชนะการครองบอลกลางสนามอันดับ 1 ของยุโรป ถ้านับเฉพาะรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีครับ จุดเด่นของเขาคือการแก้เพรสซิ่งของคู่แข่ง มีความกล้าเล่น เอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน มีเซนส์การยืนตำแหน่ง ใช้แรงให้ถูกจังหวะ เก็บกวาดเกมรับการเข้าสกัดดักบอล การอ่านเกมของเขา พร้อมบิวอัพขึ้นเกมจากแนวรับ ทั้งมีเทคนิคการวางบอลยาว สวิตช์บอลซ้ายขวา รวมแล้วนี่คือมิดฟิลด์ตัวรับยุคใหม่ และเป็นเหตุผลที่คล็อปอยากได้จริงๆครับ แต่ถ้าจะให้พูดถึงข้อเสีย เด็กคนนี้ก็มีครับ ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อย การจ่ายบอลพลาด ขาดความละเอียดในการเล่น จนทีมเสียประโยชน์ก็มี บวกกับเขาที่ไม่ใช่นักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ สุดท้ายเด็กคนนี้ยังพัฒนาได้ครับ ภายใต้ผู้จัดการทีมที่ชื่อเจอร์เก้นคล็อปถ้าดีลนี้เกิดขึ้น มันคือความรับผิดชอบของเขา และนี่คือความเสี่ยงของลิเวอร์พูลครับ ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซียื่นข้อเสนอที่มากกว่า พร้อมปาดหน้าลิเวอร์พูลหวังคว้าตัวมาร่วมทีม บทสรุปมหากาพย์โรเมโอ ลาเวีย เด็ก 19 คนนี้จะจบลงยังไง จะลงเอยกับทีมไหน รอติดตามกัน